ครับสวัสดีครับผมบังดลดลมนกาเจจากเว็บไซต์เกษตรทำกินฮะบอกเล่าข่าวเกษตรประจำวันที่สาม กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะวันนี้เป็นตอน ข้าวสารขึ้นราคาแล้วแต่เกษตรกรยังไม่ได้ขายข้าวที่ราคาที่แพงขึ้นฮะ เมื่อไม่กี่วันมานี้ผมไปที่ร้อยเอ็ดฮะคุยกับเกษตรกรเกษตรกรบอกว่ารู้สึกจะดีใจนะ เห็นข่าวว่าข้าวจะมีราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทฮะเป็นข้าวหอมมะลิที่ทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยซึ่งเดิมนี่จะขายอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นะฮะ เขาบอกว่าทราบข่าวว่า หลังจากที่อินเดียไม่ส่งข้าวไปตลาดโลกแล้วทำให้ราคาในประเทศไทยนั้นแพง เกษตรกรเนี่ยยังไม่ได้ขายข้าวนะฮะเพราะตอนนี้เพิ่งกำลังจะทำนาปีอยู่นะฮะ แต่ว่าข้าวที่เกษตรกรขายไปรอบที่แล้วเนี่ยนะก็ยังราคาถูกอยู่แต่ว่า ข้าวสาร ขึ้นแล้วฮะ ขึ้นแล้วนะผมไปดูมานี่ขึ้นกิโลกรัมละประมาณห้าบาท ทั้งทั้งที่ข้าวสารเหล่านี้นะฮะเป็นข้าวสารที่โรงสีเนี่ยนะพ่อค้าคนกลางเอาง่ายๆนะซื้อมาในล็อตที่แล้วนะในฤดูกาลที่แล้วซื้อในราคาถูกแต่ถือโอกาสว่าอินเดียไม่ส่งข้าวไปตลาดโลกนี่ เอาเป็นว่าขึ้นราคาทันทีภายในประเทศทำให้ผู้บริโภคในประเทศไทยนะ ต้องกินข้าวราคาแพงเหมือนกับชาวโลกเหมือนกันนะทั้งทั้งที่เราเนี่ย เป็นบ้านที่ผลิตข้าวปลูกข้าวทำนาและก็ข้าวที่ขายราคาแพงณวันนี้เป็นข้าวที่โรงสีซื้อมาจาก ฤดูกาลที่แล้วนะเราไปดูราคาข้าวกันฮะ ครับเนี่ยนะฮะผมไปสำรวจดูที่ร้านค้าแถวๆชุมชนนะฮะก็พบว่าเกือบทุกที่นะฮะ ขึ้นราคาตั้งแต่สามบาท ถึงเจ็ดบาทนะฮะแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณสี่ถึงห้าบาทนะนี่นะฮะอย่างตัวนี้นะ ข้าวชัยนาทเนี่ยเมื่อก่อนนี่ก็ยี่สิบสองบาทฮะ ตอนนี้ก็ยี่สิบหกบาท ข้าวเหนียวเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเมื่อก่อนนี้ยี่สิบเจ็ดนะฮะแต่ตอนนี้ขึ้นมาเป็น สามสิบห้าบาทฮะ นี่ทุกอย่างขึ้นราคาหมดนะฮะสระบุรีเมื่อก่อนนี่ก็ยี่สิบสี่นี่ก็ยี่สิบเจ็ดนะฮะ จากการที่สอบถามผู้ค้านะฮะเขาบอกว่า เริ่มขยับขยับราคามาตั้งแต่มีข่าวว่าอินเดียจะไม่ส่งข้าวขาวไปสู่ตลาดโลกนะยกเว้นว่าบัสมาตินะฮะ ทำให้พ่อค้าคนกลางในบ้านเรานะโรงสีนะฮะตัวดีนะฮะจะบอกตรงๆนะฮะคือโรงสีนะก็เริ่มขยับขึ้นฮะ กิโลละสองบาทขึ้นมาเรื่อยๆก็ประมาณสองเดือนแล้วนะฮะ สองบาทสามบาท บาง บางชนิดก็ขึ้นถึงเจ็ดบาทแต่ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า บาทฮะนี่นะ คืออยากจะฝากที่จะบอกว่าฝากให้กระทรวงพาณิชย์นิดนึงนะฮะตอนนี้ผมไปคุยกับชาวบ้านที่ ร้อยเอ็ดฮะเขาบอกว่า กำลังทำนาปีอยู่นะยังไม่ได้เกี่ยวข้าวยังไม่ได้ขายข้าวในราคาที่แพงแต่ว่าโรงสีนี่ซื้อข้าวในฤดูกาลที่แล้วนะฮะ แต่กลับขึ้นราคา ถือโอกาส ของตลาดโลกนะที่ราคาข้าวตลาดโลกแพงขึ้น มาขายให้คนไทยที่เป็นประเทศที่ ทำนาเนี่ยนะฮะแล้วก็ ซื้อข้าวในฤดูกาลที่แล้วราคาถูกแต่กลับขึ้นมาในราคาแพงฝากให้กระทรวงพาณิชย์นิดนะฮะช่วยดูแลหน่อยนะครับช่วยดูแลผู้บริโภคหน่อยนะฮะตอนนี้บอกได้เลยว่า ในทุนหรือว่าโรงสีนี่ยังไม่ได้ซื้อข้าว เปลือกจากเกษตรกรในราคาแพงแต่เหตุแค่ไหน ที่กระทรวงพาณิชย์ปล่อยให้ในทุนพ่อค้าคนกลางนี่ขึ้นราคาข้าวสารกันเรียบร้อยแล้วนะครับ